ริโอเฟอร์ดินานเสนอทางออกแนอาเซนนยืมตัวคาริมเบนเซมากองหน้าจากลีกซาอุกแก้ปัญหาแนวรุกวันที่16มกราคม68ริโอเฟอร์ดินานอดีตกองหลังตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแนะนำให้อาเซนอนทำการยืมตัวนักเตะชื่อดังจากลีกซาอุดีอาราเบียในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมเพื่อแก้ปัญหาความฝืดเคืองในการทำประตู แฟนบอลได้ครองให้อาเซนนอนเสริมทัพกองหน้าเพื่อเพิ่มโอกาสไล่ลิเวอร์พูลในศึกชิงแชมป์พรีเมียร์และล่าสุดเฟอร์ดินานได้เสนอชื่อเป้าหมายที่เขามองว่าสามารถช่วยทีมได้ผมจะไปเอาคาริมเบนเซมาเฟอร์ดินานกล่าวกับทีเอ็นทีสปอร์ตผมจะขอยืมตัวเบนเซมาหกเดือนแค่นั้นเลยแฟนอาเซนอนว่าไงกันบ้างปัจจุบันคาริมเบนเซมาค้าแข้งอยู่กับสโมสรอ,อันอติฮัดในลีกซาอุดีอาระเบียหลังย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนกรกฎาคม2023แม้เขาจะอายุครบ37ปีเมื่อเดือนที่แล้ว แต่ปดนนานยังเชื่อมั่นว่าเบนเซมา่ายังมีศักยภาพพอที่จะสร้างความแตกต่างให้อาเซนอลได้ย้อนกลับไปเมื่อ2ปีที่แล้วเบนเซมา่าเพิ่งคว้ารางวัลบอลลงดอหลังนำาอันมาดริดคว้าชัยในยูฟาแชมเปียนลีกและลาลีกาในปี2022ก่อนจะย้ายออกจากทัพราชันชุดขาวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่